หมานครับ นี่เจ็ดใบจนไหนครับ ประมาณจักโลเจ๊
โล7กับโล8
เนาะบ่ถึงสองเนาะหรือถึงอยู่บ่
บ่ถึง บ่ถึง
มันสิถึงอยู่บ่แต่สิ่งมันอ่อนไง <laughs> โอ้ยบ่ติงเลยนี่บ่ติงเลยครับตัวนี้ ถือแบบบ่ติงเลย มึงตัวมันติงถือไงซ้ำไหนมันถือบ่ติงพอสงสัยมันไข่แล้วคือ ปลาแนวนี่ปลาไข่แล้วครับเป็นแนวนี้แหละครับ เออปลามันไข่แล้วมันเป็นแนวนี้แหละ เลยเอากล่องเพิ่นมึงนะครับ โอ้ยบัดสีได้พุ่น นะครับ อีกาครับอีกาดำ บัดสีได้มันครับโอ้ หลายรองหลายมือนี่เบิดมือเบิดเว้นครับมือนี้ เจ้าสีได้มัน <laughs> กาแข็ง ได้ละทางออก
อืม
โอ้ย ซุบเลยครับ มาตัวใดนิดหน่อยนึงครับมาตัวรุดใหญ่แห้ง โอ้ย โอ้ยบ่เห็นนะครับทางออกครับ มันดิ่นครับมันดิ่นเป็นไงละ หาบ่เห็นเลยครับ โอ้ ได้ละหำทางออกด้าน ถือตอนแรกครับ เบิดมือบ่ถือครับถือตัวนี้อยู่รุดเอาบ่ได้ โอ้ มันเลี้ยวซะ ออกมุ้ยมองออกหาหมองบ่เห็น
มันม่วนใส่กันหมดเลย
นี่ ครับ โอ้ โอ้
มันบ่อยากออกไปจังได
บ่อยากออกที่เลยนี่ วดก็บ่ได้เลยนี่ โอ้ ขาดหลายหมองแล้วครับ ขี่ออกหลายหมองแล้วมอง ที่ล่ะ
โอ้ย บ่ออกจักเทื่อ
ให้เบิ่งแน่นี่ นี่
เอ้ยผมบ่เห็นเลย
ไปค้างครับ นี่เรียบร้อย ประมาณเท่าไหร่ครับโล7บ่
โล7โล8
ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับเด้อครับสวัสดีครับ